สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน 7 เหรียญนะคะ ส่วนเขาเป็น 10 เหรียญนะ วันนี้นะคะถ้าใครโสดเนี่ยมีโอกาสจะได้เจอนะคะ คนที่สามารถจะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ ถึงขั้นแต่งงานกันได้นะคะ ถึงขั้นแบบว่าคบหากันได้ยาวๆเลย ตัวคุณเหมือนกับตอนนี้ตั้งใจที่จะหาคนที่จะมาเป็นคนรักคนใหม่แล้วนะคะสำหรับคนที่โสดนะพลังงาน Religion Factor นะคะบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าคนนี้จะมี potential นะคะ สามารถที่จะสานต่อได้ลงเอยกันได้เนี่ย แต่ว่าคุณสองคนนะมีความแตกต่างกันนะ อาจจะเป็นชาติก็ได้ ศาสนาก็ได้นะคะ เชื้อชาติเนี่ยต่างชาติอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะอยู่ไกลกัน หรือในบางคนก็คือมีความแตกต่างกันทางความคิดนะคะ แต่ความแตกต่างตรงนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ เพราะว่าพลังงานที่ได้มาทั้งคุณและเขาเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะ คุณก็จะมีความอดทนนะคะ ที่จะปรับตัวให้เข้ากับเขาเหมือนกันนะคะ Ask your angel นะคะ จักรวาลเปิดทางให้คุณได้ขอพรแล้ว วันนี้ถ้าอยากได้อะไรขอพรได้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อยู่ในชีวิตสมรสแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ดีที่คุณจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ในเรื่องที่มีปัญหาที่อาจจะมีความคิดที่แตกแยกกันแตกต่างกันในตอนนี้นะคะ